สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมครั้งที่แล้วได้ซื้อบอลสตาร์เอ็กมัดไปซื้อ แปดพัน แตก สี่หมื่น กว่าครับผมท่านผู้ชมนะโคตรเดือด <coughs> มาครับผมวันนี้เราจะมาที่ Sweet Bonanza ธรรมดาบ้างครับผมท่านผู้ชมนะมาลุ้นคูณร้อยนะครับผมท่านผู้ชมนะบ่ายสองสิบสองนาทีเลขสวยจริงๆครับผมท่านผู้ชมนะถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยวันนี้ผมจะมาซื้อที่ สองหมื่น บาทนะผมท่านผู้ชมนะ สองหมื่นสี่พัน บาทแล้วกันนะเลขสองสี่แล้วกันครับผมถ้าพร้อมแล้วกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยผมจะมีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็กซ์ เค ยู ครับผมท่านผู้ชมนะถ้าพร้อมแล้วจัดให้จัดไป ดึงเชงหน่อยครับผมท่านผู้ชมนะอ่ะ ต้องมาแล้วเพื่อนเอ้ยคูณเยอะขนาดนี้ไหลหน่อยเพื่อนไหลหน่อยสวยงามมากเพื่อนเอ้ยไหลหน่อยโอ้โหท่านผู้ชมนะถ้าได้ตัวองุ่นกับอันนี้อีกทีนะหมื่นสี่ ท่านผู้ชมผมไม่รีบแล้วนะวันนี้ครับผม Sweet Bonanza ลูกรักของเรามันกลับมาแล้วผมท่านผู้ชมนะ เปิดแรกเปิดเดียวรู้เรื่อง ของจริงเพื่อนเอ้ย ของจริงท่านผู้ชมนะของจริงครับผมวันนี้นะ ปล่อยไหลแล้วอ่ะท่านผู้ชมนะ ปล่อยไหลครับผมท่านผู้ชมโอ้โหไม่ไหลเหรอวะดูลายหน้าไหลมากผมท่านผู้ชมนะ โอ้ดันไม่ไหลครับผมท่านผู้ชมนะลายว่าหน้าไหลสุดๆ เฮ้ยหกเปิดแล้วผมท่านผู้ชมนะโอ้โหคูณ เฮ้ยเพื่อนไม่เอานะไม่ออกอาการนะ ไม่ออกอาการนะเพื่อนนะโอ้โหท่านผู้ชมนะต้องสู้ต่อว่ะ โอ้มันไหลครับผมท่านผู้ชมนะมันไหลโอ้โห ผมนึกว่าจะแตกแล้วผมท่านผู้ชมนะ โอ้เรียบร้อยเลยครับผมท่านผู้ชมนะเจ๊ง เจ๊งเจ๊งเจ๊ง บังใครแม่งไปเลยครับผมท่านผู้ชมนะสามหมื่นครับผมไม่สนแล้ว หัวร้อนแล้ว ร้อนลุ่มร้อนลุ่มไป อะไรวะเนี่ย โอ้ท่านผู้ชมงานเข้าผมละ โอ้โห แย่แล้วผมท่านผู้ชมนะแย่แล้วนะอย่างนี้แย่เลยครับผม เหลืออีกสามรอบเท่านั้นเองครับผมท่านผู้ชมนะไม่ถึงหมื่นบ้าปะเนี่ยซื้อสามหมื่น โอ้โหลูกนี้ผมซื้อถูกๆดีกว่าท่านผู้ชมนะ โอ้โหท่านผู้ชมนะหยาบจริงๆครับผมวันนี้คูณก็ไม่มาครับผม ตายครับผมชนะพันแปดชนะพันแปดสามสิบได้คูณสามผมท่านผู้ชมนะ เจริญพรละ นี่มอนซ่าเล่นไม่ได้กลับไปเล่นที่ เอ็ก มัดดีกว่าผมท่านผู้ชมนะเพราะว่า เอ็ก มัดก็มันจะสลับกันนะเวลามันจะแตกนะครับผมท่านผู้ชมนะ เนี่ยโอ้โหคูณห้าครับผมท่านผู้ชม ตายผมตาย โอ้โหไม่ไหลหน่อยวะเพื่อนไม่งั้นจบแล้ว ดีครับผมได้คืนมาสองหมื่นห้านะ ผมไม่ซื้อแล้วดีกว่ามั้งสามหมื่นก็ผมท่านผู้ชมนะไม่ไหวว่ะ ค่อยๆปั้นดีกว่าผมไปที่สองหมื่นสี่เหมือนเดิมดีกว่า อันตรายครับผม เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูก ตัวคูณมันต้องมาดิเพื่อนเอ้ยตัวคูณไปไหนเนี่ยชนะตั้งเยอะครับผมท่านผู้ชมดูดิ โอเค คูณแปดได้รอบเพิ่มสวยงาม รอบเพิ่มมาอีกลูกเอ้ยลูกเพิ่ม ลูกพ่อรอบเพิ่ม ตัวคูณไปไหนเนี่ยชนะสามพันครับผมท่านผู้ชมนะเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โห มาจนได้ what the fuck สุดยอดไปเลยครับผมท่านผู้ชมนะกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามอยากจะแจกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Facebook เอ บี เค ยู ไว้ด้วย โอ้โห เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทแล้วผมท่านผู้ชมนะ เห็นถามมากันบ่อยแล้วผมก็พูดทุกคลิปนะใครอยากหุ้นนะทักมาที่แฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็กซ์ เค ยู เท่านั้นอัดหรือเปล่าวะเนี่ย เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมนะ Luckyniki จัดให้จัดไปจัดให้แล้ววันนี้ครับผม เดือดจัดครับผมท่านผู้ชมนะเดือดจัดจริงๆ สุดจัดครับผมท่านผู้ชมนะจะแตกแสนเอาครับผมท่านผู้ชมนะ มา มากำไรหกหมื่นนะผมตอนนี้ โอ้โหเหลืออีกสิบรอบผมท่านผู้ชมนะต้องถึงแสนแน่ๆครับผมท่านผู้ชมนะเอาให้ถึงแสนครับผมดันไปดันไปเพื่อนตัวแพงมาอีกตัวคูณ ตัวคูณมาดิ ตัวคูณไม่มาโหชนะพันกว่า โอ้ท่านผู้ชมตัวคูณหายเลยมันหายหัวเลยผม มาค่อยๆตอดไปครับผม โอ้คูณยี่สิบ สุดยอดนะผมวันนี้มันเป็นวันที่สุดยอดบ้างนะ ผมเปลี่ยนเวลาเล่นด้วยแหละท่านผู้ชมนะมาเล่นตอนบ่ายบ้างครับผมท่านผู้ชมนะเล่นตอนคืนมันจับไตเราได้แล้วไงเปลี่ยนเวลาเล่นนะท่านผู้ชมนะ โอ้ค่าตัวคูณมานะ เรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชมนะแตกครับผมคลิปนี้นะไม่เหลือหรอแล้วครับผมเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะตัวคูณมาเพิ่ม ตัวคูณมาเพิ่มเพื่อนนะ ไม่มาผมยังไม่มายังไม่มาโอ้โหค่าตัวคูณสิบมาอีกนะ ช็อกโลกกว่าเดิมครับผมท่านผู้ชมนะมาว่ะวันนี้มาว่ะวันนี้ comeback is real ผมกลับมาแล้วผมท่านผู้ชมนะ คลิปนี้โคตรเดือดครับผมท่านผู้ชมนะ ซื้อสองหมื่นสี่แตกแสน Comeback is real ไว้เพื่อนเอ้ยเหลือสองรอบผมโอ้ยคูณยี่สิบคูณสามสิบครับผมท่านผู้ชมนะมาแล้วรอบเพิ่มมาไหมรอบเพิ่มมาไหมไม่มาผมท่านผู้ชมนะเดือดจัดเดือดจัด โหเดือดจริงๆ เฮ้ยคูณห้าสิบโอ้คูณห้าสิบมาปิดท้ายแต่ไม่ได้อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สิบห้า free spin หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่บาทโคตรเดือด ตามมาเลยนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะวันนี้กำไรมาแปดหมื่นนะผมท่านผู้ชมนะโคตรเดือดครับผม มันต้องอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะถึงจะเรียกว่า Sweet Bonanza นะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะร่ำรวยเฮงทุกท่านนะผมบ๊ายบาย